ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้คือภาพ ชุดประจำชาติของชาวกัมพูชา ชุดประจำชาติของชาวเขมร ซึ่งต้องบอกว่าเป็นชุดดั้งเดิมที่แท้จริง เป็นชุดประจำชาติของเขาเอง แต่ถ้าว่าชุดเหล่านี้นั้น ได้ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ คือชาวเขมรเขาไม่ ชาวเขมรรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่ยอมใส่ชุดนี้ เพราะเขาคิดว่าชุดไทยคือชุดของเขาชุดประจำชาติของเขา ชาวเขมรคนรุ่นใหม่ชาวเขมรรุ่นใหม่จึงไม่ใส่ชุดนี้ไม่ยอมรับชุดนี้ มันก็เลยทำให้คนเขมรรุ่นใหม่เนี่ย ลืมรากเหง้าของตัวเองไปแล้วถูกวัฒนธรรมไทยกลืนกินเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นแขนงไหนก็ถูกวัฒนธรรมไทยกลืนกินเรียบร้อย ปากบอกว่าจะแบนคนไทยปฏิเสธสินค้าไทยแบนหนังไทย แต่ก็ทำได้ แค่โพสต์ทำได้แค่ทำคอนเทนต์แต่จริงๆแล้ว คือเขาเอาวัฒนธรรมของไทยไปเต็มๆ โดยเฉพาะชุดไทย ที่บุคคลชั้นสูงที่บุคคลไฮโซ บุคคลผู้นำ คนในรัฐบาล ต่างก็ สนับสนุนให้เอาชุดไทยเนี่ยเคลมเอาชุดไทยเนี่ยไปเป็นของตนเอง โดยที่ลืมไปว่าเขมรเขาก็มีชุดประจำชาติของเขาอยู่แล้ว นั่นก็คือชุดนี้ แต่เขมรไม่ใส่กลับเอาชุดเหล่านี้ไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ ก็ตั้งแต่มีอินเทอร์เน็ตมีโซเชียล มีการสื่อสารเข้ามาเนี่ย เขมรมันก็รับวัฒนธรรมของไทยไปเต็มๆ แล้วก็ พยายามที่จะเอาสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างในประเทศไทยไปดัดแปลงไปเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญ คือพวกเขาหาข้ออ้างอะไรไม่ได้หาหลักฐานอะไรไม่ได้ นอกจากภาพแกะสลักที่อยู่ในกำแพงวัดอังกอร์ คือเขาก็มั่วซั่วไปหมดแหละไม่รู้ว่าเป็นรูปภาพอะไรก็มั่วซั่วว่าเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่น แล้วก็มีการทำภาพแกะสลักเหล่านั้นขึ้นมาใหม่ เพื่อเอาไว้ตบตาชาวโลก แต่เมื่อว่าชาวโลกนี่เขาเรียนจบสูง เขาก็รู้ทันหมด เคยมีคนมาถามนะครับเป็นชาวจีน ระหว่างชุดนี้ชุดที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์กับชุดไทยเนี่ยชาวเขมรนี่จะเลือกใส่ชุดไหน แน่นอนว่าเกือบ 100% ชาวเขมรเขาก็ชอบชุดไทยเขาบอกว่าเขาจะใส่ชุดไทยแต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นชุดไทยนะเขาบอกว่าเป็นชุดเขมรชุดเขมรยุคใหม่หรือประยุกต์อะไรนี่แหละ แล้วชุดเราชุดประจำชาติชุดที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมของเขาเนี่ย คือเขามองว่ามันไม่สวย มันไม่ใช่ของเขา เขาไม่ยอมรับคนเขมรส่วนใหญ่รุ่นใหม่ไม่ยอมรับ คือว่าง่ายๆเขาพยายามทุกวิธีทางที่จะเอาชุดไทยเนี่ยชุดของเราเนี่ยชุดประจำชาติของเราเนี่ยไปเป็นชุดประจำชาติของเขา คือเขาก็พยายามทำทุกอย่างทั้งโพสต์ในโซเชียลทั้งแต่งกายลง TikTok ลง YouTube ลง Facebook แม้กระทั่งเอาไปโพสต์ในโซเชียลจีนคือส่วนใหญ่เขาจะไปโพสต์ในโซเชียลจีนมากกว่า ซึ่ง โซเชียลจีนเนี่ยคนไทยก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าได้ถึงคือเข้าได้อยู่แหละแต่ว่าอาจจะไม่มาก แต่สำหรับผมไม่มีปัญหาผมเข้าโซเชียลจีนได้ ถ้าผมจะอ่านอะไรผมก็ใช้ Google แปลภาษาแปลออกมาแปลภาษาจีนเป็นภาษาไทย หรือแม้แต่ภาษาเขมรก็แปลเป็นภาษาไทยได้ คือการแปลมันง่ายไปหมด ก็ต้องบอกว่าอนาคตขนบธรรมเนียมประเพณี ชุดประจำชาติต่างๆของเขมรนี่ผมคิดว่าคงจะสูญสิ้นไปอย่างแน่นอน อีกไม่นานถ้ายังเป็นแบบนี้ ต้องสูญสิ้นไปอย่างแน่นอน และวัฒนธรรมไทยก็กำลังจะกลืนกิน สังคมเขมรไปแล้วในปัจจุบันนี้ นี่ละมังที่เป็นสิ่งที่บุคคลชั้นสูง บุคคลผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลเขมรต้องการให้เป็น คือเอาวัฒนธรรมของไทยนี่ไปกลืนกิน ชนชาติตัวเอง นะครับ อันนี้จากบทความนี้นะครับจากข้อความที่ผมพูดไปเนี่ยจากคำที่ผมบรรยายไปเนี่ยผมจะมองในมุมมองของผมนะครับ คือผมจะมองในมุมมองของผมผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้น ถ้าผมกล่าวผิดพลาดบรรยายผิดพลาดตรงไหนผมก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วย ขอบคุณมากครับ